Vielen Dank. กินเขาเที่ยงนเลยกบอีพอหามากบวาจีาตำแตงนี่สวยไปบักแตง,าาก,แตงกินอยู่เที่ยงหน้านเลยมาหน้าบรรยากาศกบคนสปิสป้งอยู่กลางกบ ปิ้งอยู่ก็แล้ปิ้งกบเกี่ยวถึงว่าในเขาเลยเกีเ่ยวมาเถอะ่ผมเกี่ยวขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆหลายเติบเลย chưa có mưa mua phụ Mẹ, Maya rất ở chỗ mẹ rất thay rất thay ở chỗ mẹ nhà mẹ nhà thay ở chỗ nhà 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 บรรยากาศอยู่ให้อยู่นะมันนี้มาเกี่ยวเขาเหมือนเกี่ยวเขากำลังได้เติบอีโบใจคิดไยแม่มาเพิ่นเกี่ยวเขาได้ไมาอยู่ให้อยู่นะเกี่ยวเขาได้้เทเบอไม่เป็นที่ปีกบกินเขาเสก